มึงก็พยายามติดอีกก็ติดอีก
บอกให้ติดโพลีเดนก็ไม่ยอมติด
ทำดงไม่อยู่หนีกันเลย
ไป
นู่นมันมา
เรียบร้อยแล้วเสร็จธุระไปแยกย้าย
ไป แยกย้าย
ไปไหน
ไปเพชรบุรี
นั่งนี่ มานั่งนี่เดี๋ยว
เป็นใครเนี่ย
นะ
ฮะ
อะไรนะ
อยู่ดีๆมาสั่งฉันได้ยังไงเธอเสร็จธุระแล้วเดี๋ยว ไอ้เปียกไปเอาทองนะหนึ่งหีบ
ไม่เอาฉัน
เป็นตอบแทนกับ
ฉันต้องการผัวค่ะ มีสัญญิงสัญญาอะไรก็มาทำตามก่อน
สัญญาอะไรฉันไม่เคยทำสัญญากับใครทั้งนั้นแหละ
โอ้ย
เป็นอะไร
หันสี่
หันสี่ หันสี่ โอ้โหสั่นเลยนะน่ะ
เฮ้ย ใจสั่นเลยนะ
นี่อะไรมานั่งนะ
พี่
แบงค์รับรางวัลด้วย
พี่เต่าคะ
พี่เต่า
สอนรามด้วย
ครับเขาจำ
พี่เต่าด้วย
เขาจำกูได้ด้วยเหรอวะ
พี่เต๋าคนเดียวเออ พี่เต๋า
ขอบคุณค่ะ
เอามาช่วยงานไงเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ขอบคุณค่ะ
กูว่าแล้ว
มามือ
และเนียนเนี่ยนะทำเป็นเหมือนไม่ไม่เห็น
ขอบคุณนะครับสอนรามนิดนึงครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห ชอบชอบชอบเลยเย่ใจนี้
อิ่มท้อง
อิ่มอิ่มยันพรุ่งนี้
เนี่ยมันเป็นยังไงอะ
เออ
ไป ฉันไม่เคยสัญญากับใครทั้งนั้นแหละ และฉันก็ไม่แต่งงานนะ
ทำไมถึงไม่แต่ง
ก็ฉันไม่เคยสัญญาว่าจะแต่งงาน
ไม่เคยสัญญาได้ไง
ทำไม
เธอน่ะเซ็นใบสัญญาแล้วเขียนใบสัญญาแล้วไอ้คนนั้นเป็นคนเขียน
ไม่มี ไม่มี ไหนเราสัญญาไปสัญญา
ฉันจำได้นี่ไง ดู
ฮะ จริงๆด้วย
นั่น
ดูอะไรล่ะ
โอ้โหเสร็จเลย
ไม่สัญญา
สัญญาทิพย์
สัญญาไม่ทิพย์ สัญญากับฉัน อีทิพย์ไม่เกี่ยว
อ่าถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ ในเมื่อมีสัญญา ฉันก็ ตกลงยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน เป็นอะไรเนี่ย
จะมีผัวแล้ว
นี่จะมีก็มีได้อีนี่เขาจะได้กินไส้กรอกสักที เขาก็อยากกินเหมือนกัน
จ้องเป็นหมาร้านอาหารเลย
แต่ว่าฉันจะไม่จัดงานแต่งงานใดๆทั้งสิ้น ไปสั่นไกลๆไป
ไม่ได้สั่นค่ะ
อะไร
จะมีผัวแล้วคัน
ไปแพ้อะไรมากินกุ้งมา
ใช่นะแพ้กุ้ง
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฟังฉันนะ ฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วเฮ้ย
โอ้โห พี่กันหาพี่กันหามันหลบข้างชาลีแล้ว
นายก็ชูชก
หลบให้ดีนะเดี๋ยวเขายกชั้นให้เธอ
ไอ้เปียก
เพคะ
วันนี้เราจะยกเมียให้น่ะ
อะไร
เอาไป
กูไม่เอาดูมันมองในตาขวางเลยอีนั่น
ถ้าตาขวางก็กระโดดข้ามตาสิ
ไม่ผมฉันไม่ได้อยากได้ไม่เอา นู่นอีนู่นตรงนู้นนู่น
ถุงทอง
พระเจ้าค่ะ
มาเร็วเข้า
อยากมีเมียไหมเดี๋ยวจะยกให้พร้อมไหมล่ะ
เออ ไม่พร้อมเพราะว่าต้องต้องบวชให้แม่ก่อน
ยังไม่ได้บวชเหรอ
ยังไม่ได้บวชให้แม่เลย
โอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบสอง
อายุกล่าวว่าบวชตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสเลย
ต้องรอให้แม่ถึงร้อยก่อนใช่ไหมนะฮะ
พระเจ้าค่ะ
อย่าบวชเลยมึงอะ บวชไปก็แก่กว่าอุปัชฌาย์ อยู่
คุณสารามานี่มา
อะไรกัน
แล้วก็อย่าขยันไปยืนใกล้คนดูก็จัง
ไม่เราพบาทมันเป็นยังไง
ถามเลยนะเบลนะ
ครับ
อืม
ทั้งตัวเนี่ยมีอะไรใหญ่บ้าง
แหมหัวหน้าขยันอำผมจังเลยนี่นี่ผมจะบอกให้นะนี่เรื่องจริงเลยนะวิทยาศาสตร์
นึกว่างูเป็นสิว
นักวิทยาศาสตร์เนี่ย
มันเยี่ยวพ้นขาเปล่า
นี่ไงคอมฟอร์ตร้อยกู
อ๋อพอฉี่แล้วมันก็ไหลลงนี่เลยใช่ไหม เป็นที่เก็บฉี่เลยเนาะ
อืมนี่สมมตินะถ้าเกิดว่ากูถีบมึงกระดอนไปโดนพวกเขาเนี่ยมึงโกรธกูไหม
ไม่เป็นไรถือว่าสนุก
กระโดด กระดอนเลย
แคนนอนแคนนอน
ไปเพชรบุรีหรือไม่ เอ๊ะคือเขาบอกมาแล้วว่าเนี่ยไอคนจะเล็กจะใหญ่อย่าหาผมทะลึ่งนะครับไอคนจะเล็กจะใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่สรีระร่างกายคนส่วนมากนะไอคนที่มันใหญ่เนี่ยหูมันจะตึง แต่กูเนี่ยยังพอได้ยินอยู่ไอพวกนี้หูตึง
คนที่อวัยวะเพศใหญ่จะหูตึง
เออ
เหรอ
ไอพวกนี้หูตึง
ไง
จริง อ่ะ
งงแล้ว
เอาไง สบาย สบาย
กี่โมงแล้ว
สบาย สลาม สลาม
กี่โมงแล้ว
โอ้ยอันเนี้ยใหญ่ เรียกยังไม่ได้ยินเลย สลาม สลาม สลามครับ
ก็นี่ไงเดี๋ยวจะเลิกแล้วเนี่ย
เล่นต่อ
อะไร
เล่นต่อไป
ไม่แล้วเขาไม่ขอแล้วนี่
มึงว่าเขาฟังเรารู้เรื่องปะวะ บาส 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 พี่บอส เฮียนี่โคตรใหญ่เลย จอน จอน อันนี้เขาไม่ได้หูตึงเขาห่วงแดก ไม่ได้หูตึงหูห่วงกิน
อ่ะงั้นอยู่กับคุณศรรามไปเลย
อะไรอ่ะ
ดำดงเธอไปอยู่กับคุณศรราม
ไป
แล้วมัดมือชกอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าแต่งหน้าเหมือนกันน่าจะใช้สีทาตายี่ห้อเดียวกัน
ไปเลยหน้าครับใกล้เคียงกันไปแหละ
อ๋อ ดง ในเมื่อไม่มีใครรักเธอแล้ว เธออยู่กับฉันก็ได้ แต่ขัดสีชวีวันเดี๋ยวคงดีขึ้นดง ดง ดง ดงมีหน้าผากหลอกลวง นี่เขาหูตึงหรืออะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ส่วนมากนะเขาเขา เฮ้ยมึงคิดว่ามันใบ้อะไรกูป่ะวะ ยอม
ยังไงก็มาบอกเรา
โอ้ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นผัวกูไหม
ทำไมอ่ะ ตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
เออตัวมันใหญ่กว่าผมตัวเล็ก
ใครเขาขายเนี่ยอันเบลอพล่า โอ้โห แบ่งกันกินทั้งคณะเลยมั้งเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมาให้พี่เอาไปพี่ก็อยากได้
เต๋าเก็บใส่ถุงไว้เลยนะเก็บใส่ถุงไว้ใครจะกินนะขอร้องนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูจะเก็บไว้คืนนี้
ทำอะไร
อ๋อ
อ่ะทำไมกินเผ็ดไม่ได้ไงเห็นล้างน้ำจิ้มออกตลอด ไม่กินเผ็ดเหรอเออ ไปด้วยกัน ฉันจะขัดสีชวีวันเธอเอง